สิ่งที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้คืออะไรเอาละครับตอนนี้เรามาเฉลยกันดีกว่าครับผมนี่เดินมาดูตรงนี้เลยฮะ
ครับผม
ผมว่ามันเป็นที่ขอฝนนะ
และมันก็คือตราประทับนั่นเองนะครับผมยินดีด้วยกับน้องที่ชนะนะครับมาขอฟงขอฝนอะไรอ่ะมั่วเนี่ย
เอาก็เห็นแต่ข้างหน้าเมื่อกี้
ไหนเต้นขอฝนดิ
อ้าวเจ๊
หน้าพร้อม
พร้อม
ผมพร้อม
โอ้โหแน่นอน
แต่งตัวพร้อม
โอ้โหอย่างเท่
ตะกรุด
เตรียมมาอยู่แล้ว เพราะวันนี้เราจะมาสุสานก็ต้องเตรียมเครื่องรางของขลังมาหน่อย สุสานไคดิงครับผมซึ่งเป็นองค์จักรพรรดิของเวียดนามเนี่ยองค์ที่สิบสอง
ครับ
ครับผมที่เห็นอยู่ข้างบนนี้นะครับก็เป็นรูปมังกรที่ใช้
เท้าวาด
ทวาด
ใครบอกว่าใช้เท้าวาดไม่สวยเขียนลายมืออย่างกับเอาเท้าเขี่ยมาไม่ใช่นะฮะนี่ดูฮะเท้าคนทำได้ขนาดนี้นะครับ
เออ
ยื่นดอกทิวลิปให้ใคร
ผมชอบตรงที่มันเป็นแบบศิลปะที่มันเป็นนูนออกมา มันเหมือนสามมิติอ่ะมันจะไม่ติดเสาเลยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ใช่ไหมฮะ
ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่เมือง
ฮอยอัน
ฮอยอานนะครับซึ่งเป็นเมืองเก่าแก่เป็นเมืองมรดกโลกด้วย
ด้านหลังของเรานี่เป็นสะพานญี่ปุ่นนะครับผมอายุเก่าแก่ถึง
ใช่ครับ
สี่ร้อย ปีและสะพานนี้ครับญี่ปุ่นก็ได้มาลงทุนสร้างเอาไว้
โอ้โห
สร้างในปีลิงเสร็จในปีหมานั่นเอง
ครับผม
ครับผมก็คือใช้เวลาประมาณเกือบเกือบสามปี
มองเธอได้แต่มองไม่รู้จ้องทำไม มันไม่เข้าใจ
เมื่อกี้ขออะไรครับ
มีสาวเวียดนามมารักมาหลงบ้าง
น่า
ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยอมไม่จีบเลยยอม
ว่าน่าจะเป็นนกหวีดดินนะครับผมนกหวีดที่ทำมาจากดิน
คิดถึงพี่ท็อป
เลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่อง
เราจะซื้อของเนี่ยเราต้องต่อให้เป็นครับบ้าวเยว
เท่าไหร่
เท่าไหร่เออ
ฮะแต่ถ้ามันแพงไปเอ้ยลดได้ไหมเบิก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 ลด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 
เรามาเจอของกินของเวียดนามเรารู้สึกว่ามันเหมือนขนมไข่หงส์บ้านเรามาก
บาวเยล
บ้าวเยว
บุย ฮะ
งงเลยว่ะ
Baby หนึ่งวันที่รัก
แก้มยุ้ยหน้าหยิกมากเลยแก้ม
ให้ใจกี่ปีที่ให้ไปยังเป็นอย่างนั้น
สาวเวียดนามไม่น่ารักจริง
ขอแค่เธออยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเราไปหาสาวสวยๆจีบดีกว่า มาถึงทั้งที
และคำถามในวันนี้เนี่ยโอ้โหผมว่านะผู้ชายหลายๆคนเนี่ยชอบแน่นอนนะ
คำไหนนะครับผมที่พูดไปแล้วเนี่ยในภาษาเวียดนามเนี่ยแล้วทำให้สาวเวียดนามเนี่ยเคลิ้มแล้วก็หลงไหลนะครับผมคำแรกครับแดบหลำครับ
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หรอกครับคำนี้ต่างหากจูยัด
แล้วอะไรล่ะ นี
อ่่า
มีสองคำนี้นะครับผมคำไหนก็เลือกกันเข้ามาแล้วกันนะครับผมอ่า
ฮะ
Baby หนึ่งวันที่รักเธอหนึ่งเดือนที่ให้ใจกี่ปีที่ให้ไป